ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เช้าวันพฤหัสที่ 26 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ ครับมาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะ ครับเมื่อคืนนี้วันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ 25 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนาออก 040 480เลขล่างก็ออก 04 เนาะครับเนาะ ครับก็มีหลายอาจารย์อยู่เขาหลายอาจารย์หลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิง มีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนหนองคาย เซียนหนองคายก็ให้70 60 50ออก 80เนาะครับเนาะ วิ่งรูดก็หลุดไป ครับถือว่าหลุดเนาะครับเนาะของเซียนหนองคายงวดนี้ก็หลุดอีกแล้ว นะครับ มีแต่0กับ4มีแต่0กับ0ตัวนี้เลขนี่ นะครับ เอาก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ เอาแต้มไปต่อนะครับเนาะไปต่อที่เซียนนาดี ครับของอาจารย์เซียนนาดีกับบนล่างวิ่งรูด5แต่เลขวิ่งวินมาตัวเดียวเนาะครับเนาะมาแต่8บ่มี0ก็เลยบ่เข้า นะครับ ไปต่อเนาะครับเนาะแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเซียนนาดีนะครับเนาะ ครับในมื้อนี้ก็มาตามกันต่ออีกนะครับ ไปต่อที่ปู่07นะครับ ปู่07บนวิ่งรูด6 6กับบ่มาเนาะครับเนาะ ส่วนล่างวิ่งรูด5 5ก็รูดไป แต่ว่ามี04นะครับเนาะของปู่07นี่ก็ถือว่า เข้าตัวครับเข้าตรงๆเลยนี่04นี่ครับเข้าล่างตรงๆเนาะครับเนาะ ปู่07นะครับ04เข้าตรงๆแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับปู่เพิ่นเน้นมี ติด5 9 5 0 5 1 5มาออก04เข้าล่างตรงๆนะครับ ครับเอามื้อนี้เขามาตามกันต่ออีกเนาะ FC เนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะเขามาต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะครับเนาะปู่07นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชปู่โคราชบน5ล่าง1โอ้หลุดนะครับเนาะบ่มี0ครับบ่มี0ก็ถือว่าบ่เข้านะครับเนาะปู่โคราชงวดนี้หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อพ่อวิชัยโอ้พ่อวิชัยงวดนี้หลุดเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด5ตัวเดียว75 52ก็หลุดไปนะครับ แต้มขอขอบคุณหลายๆครับเด้อพ่อวิชัยเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง โอ้ปู่สมหวังตัวนี้งวดนี้นะครับ ปู่เน้นให้08กับ70ออกตัวกลับเนาะครับเนาะเข้าตัวกลับ นี่เรียกติดปูเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าเข้าเนาะครับเนาะปู่สมหวังงวดนี้นะครับ ส่วนวิ่งรูดปูเน้นที่0 0กับมาเนาะครับเนาะทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เข้าตัวเน้นพร้อมเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับ ครับพ่อแต้มก็ได้เว้าอยู่เนาะครับเนาะบอกอยู่ว่ามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ เอา ไผโศกไผมันก็ดีเกมนะครับเด้อไผบ่โศกบ่มันก็มาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลโอ้เซียนป่าตาล บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่9 9บ่มา0พี่น้อง ส่วนจับคู่05 06 07จับคู่หลุดเนาะครับเนาะ02ออก04 05 06 07ออก80 <laughs> ครับจับบ่ถึงนะครับเนาะ ครับเอาสายวิ่งสายรูดก็ที่ส่งมันกันอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ครับแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4 4กับมาเนาะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่มี04นะครับ46 47 48ออก04นะครับ เอาครับสายวิ่งสายหลุดเนาะครับเนาะโศกมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผมแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ บนวิ่งรูด6กับ7 6กับ7กะดุดไปเนาะครับเนาะแต่ว่าล่างครับบัดนี้ ล่างวิ่งรูด8กับ9 8นี่มัน มาบนเนาะครับเนาะ ให้ล่างออกบนและอาจารย์เซียนริมทางเข้าตัวเน้นพร้อมนะครับ80เข้าล่างโอเข้าบน ให้ล่างออกบน นะครับเนาะนี่คืออาจารย์เซียนคนริมทาง ครั เข้าตรงๆเนาะครับเนาะผิดแต่ว่าให้ล่างออกบนนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณอาจารย์ในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวย สุดใจพารวยบนล่างวิ่งลูด8กับ2เน้นที่2 2บ่มาแล้วพี่น้องมา8เพีย แต่ว่าจับคู่หลุดเนาะครับเนาะมี82 83 84ครับเลขออก80นะครับ เอาก็ถือว่าเขาจะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับแถมขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เม่งนะครับ อาจารย์เม่งเลขในตาราง บนล่างวิ่งรูด9กับ8 8ก็มาเนาะครับเนาะ เลขในตารางก็มีแต่8นะครับบ่มี0ครับจับคู่ก็ได้หลุดไปเนาะครับเนาะมี82 81 98ออก80โอ้เสียวเนาะครับเนาะ ออก80ก็ถือว่าเขาตะเลขวิ่งเนาะครับเนาะของอาจารย์เม่งนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้อ เอาจังไดก็ วันศุกร์ก็มาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ศรีสะเกษนะครับบนล่างวิ่งรูด2กับ6 2กับ6โบมานี่ครับ FC แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นก็มี60 6 82นะครับเนาะออก80เพีย ครับก็ถือว่ามี02ออก04เอาเสียว <laughs> ได้แค่เสียวเนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ขอกราบขอบคุณอาจารย์ในไลน์ด้วยครับเด้อ อาจารย์ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับจังไดก็ติดตามกันต่ออีกเนาะ FC เนาะ ครับ มีเขามีหลุดธรรมดานะครับ ไปต่อครับผม แม่แลโอ้ยแม่แลก็หลุดอีกแล้วเนาะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด5กับ7ก็หลุดไปจับคู่ก็หลุดเนาะครับเนาะ ครับตกกันตัวนึงก็บ่เข้า นะครับ หลุด ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อแม่แลเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นะครับ พ่อแหล่เข้าอีกแล้วเด้องวดนี้พี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับงวดนี้ก็เข้าตัวกลับอีกเนาะห้องพ่อแหล่เนาะ แต่ว่าพ่อแหล่งวดนี้เพิ่นเน้นที่9มา0เนาะครับเนาะ ครับจับคู่ก็ มี08อยู่หม่องเก่านะครับเด้องวดก่อนก็48อยู่นี่ <laughs> งวดนี้ก็อยู่หม่องเก่ามุมเก่าเป็นตัวกลับอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้ว่าอยู่ได้บอกอยู่เนาะครับเนาะมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนำ ครับก็ถือว่าเข้าอีกเนาะครับเนาะของพ่อแหล่ นะครับสองงวดซ้อนนะของพ่อแหล่ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะเดี๋ยวงวดวันศุกร์ ที่27เราก็มาตามกันต่ออีกนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็รุดตามเคยอันนี้ บ่มาจักตัวเลยเลขวิ่งงวดนี้ มาตั้งแต่0ตัวเดียว70ออก80 20ออก04ครับแต้มก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ FC งวดนี้เลขหลุดฮอดเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับมันก็เข้ามาหลายงวดมันก็หลุดก็ธรรมดาเนาะครับเนาะแต่ว่าคันได้หลุดแล้วงวดนี้ก็น่าสิเข้าอีก นะครับเดี๋ยวสวยๆจักหน่อยพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะก็จะมาลง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้นั่นกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนครับงวดนี้บ่สมความมุ่งมา่ปรารถนากะงวดหน้าสู้กันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับ กับมีแต่0กับ4มีแต่0กับ0ตัวนี้ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม